เรียนพี่น้องประชาชน ในเขตเทศบาลเมืองศรีราชาทุกท่านครับ ก็ ในส่วนของเทศบาลเมืองศรีราชานะครับ ซึ่งจะมีการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล และนายกเทศมนตรีเมืองศรีราชา ในวันอาทิตย์ที่ 28 มีนาคม 2564 นะครับ ก็ อยากเชิญชวนนะครับ พี่น้องประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ทุกท่านเลยนะครับ ในเขตเทศบาลเมืองศรีราชา นะครับ ไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งในครั้งนี้นะครับ ทีนี้การไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งครับ ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนั้นจะต้องนะครับ นำ <coughs> หลักฐานในการใช้แสดงตนในการลงคะแนนนะครับ ซึ่งจะมีนะครับ 1 บัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ซึ่งเป็นบัตรประจำตัวประชาชนแสดง บุคคลนะครับ เป็นบัตรที่ ใช้ในปัจจุบันนะครับ ทั้งแบบเก่าและแบบใหม่นะครับ ใช้ได้หมดนะครับ รวมทั้งบัตรที่หมดอายุก็ใช้ได้นะครับ หรือถ้าท่านบัตรประชาชนท่านลืม หรือท่านไม่มีท่านอาจจะมีบัตร หรือหลักฐานที่ทางราชการ หรือหน่วยงานของรัฐออกให้นะครับ สามารถที่จะ นำไปแสดงได้นะครับ โดยบัตรหลักฐานแสดงของทางราชการนั้นจะต้องเป็นบัตรที่มีรูปถ่ายนะครับ แล้วก็มีเลขประจำตัวบัตรประชาชน 13 หลักนะครับ เช่น ใบขับขี่อย่างเงี้ยนะครับ พาสปอร์ตต่างๆนะครับ สามารถนำไปใช้ได้นะครับ ในวันเลือกตั้งในวันนั้น ก็อยากจะเชิญชวนนะครับ ให้พี่น้องประชาชนผู้มีสิทธิเลือกตั้งนะครับ ในเขตเทศบาลเมืองศรีราชาทุกท่านนะครับ ไป ใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันอาทิตย์ที่ 28 มีนาคม 2564 เวลา 08.00 น. ถึง 17.00 น. นะครับ ณ หน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่ออยู่นะครับ ไปตรวจสอบรายชื่อนะครับ แล้วท่านก็จะเข้าไปในคูหารับบัตรเลือกตั้ง 2 ใบนะครับ บัตรเลือกตั้งนั้น 2 ใบนั้นจะประกอบไปด้วย 1 บัตรเลือกตั้งของสมาชิกสภาเทศบาลนะครับ ซึ่งเป็นบัตรสีชมพูนะครับ ท่านสามารถเลือกได้ 6 หมายเลขนะครับ แล้วก็ รับอีก 1 บัตรก็คือบัตรนายกเทศมนตรีเมืองศรีราชา ซึ่งเป็นบัตร สีม่วงนะครับ ท่านเลือกได้ 1 หมายเลขนะครับ รับ 2 บัตรและเข้าคูหาแล้วท่านก็ กา เลือกคนที่มีความรู้ความสามารถคนดี มารับใช้ประชาชนในเขตเทศบาลเมืองศรีราชานะครับ ในวันเลือกตั้งในวันนะครับ ขอเชิญชวนทุกท่านเลยนะครับ ให้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งวัน นะครับ เพื่อให้การพัฒนาท้องถิ่นของเทศบาลเมืองศรีราชาเจริญก้าวหน้าตลอดไปนะครับ ขอบพระคุณมากครับ